สวัสดีครับ
เดี๋ยว
วันนี้พ่อผมผมเรียกคำมากนะครับกับ
ผมชาตรีเองหัวครับ
วันนี้เรามาถ่ายทำรายการ We Love Phayao นะครับ เกี่ยวกับวิชาพะเยานะครับ วันนี้เราจะไป สถานที่สุดฮิตของเด็กมอพะเยานะครับ ที่ไหนครับ
ไปอ่างแม่ต่ำครับ
ครับ วันนี้เราไปบำเพ็ญประโยชน์ที่อ่างแม่ต๋ำกันครับติดตามชมต่อไปครับ
ไป ไปครับไปครับ
อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำ เป็นโครงการหลวงและโครงการในพระราชดำริ ตั้งอยู่หมู่ สอง ตำบลแม่กา โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมชลประทานพะเยา สำนักชลประทานที่สอง กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นอ่างเก็บน้ำที่มี สันอ่างยาวที่สุดในภาคเหนือ คือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ เมตร บรรจุน้ำได้ ถึง สามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง บ้านห้วยเคียน ตำบลแม่กา ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลแม่กาประมาณ สิบสอง กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์จากถนน เส้นหลักพหลโยธิน เข้าไปถึง อ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร จะถึงอ่างเก็บน้ำ แม่ต๋ำ
วันนี้พวกเราก็มาถึงอ่างแม่ต่ำกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครับแดดกำลังจ้าเลยครับ ก็ เป็นสถานที่ฮิตของเด็กมอพะเยาครับที่ทุกเย็นจะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ ก็ดูจากวิวทั่วไป วันนี้เราจะมาบำเพ็ญประโยชน์ครับ เก็บขยะรอบๆนะครับ ลองดูรอบๆกันนะครับ ว่าขยะเยอะแค่ไหนนะครับ ดูครับ
มีเหนื่อยนะครับ
นะครับพวกเราก็มาเก็บขยะกันนะครับ ในโครงการที่เราบอก บำเพ็ญประโยชน์นะครับ ของอ่างแม่ต่ำนะครับ ติดตามชมพวกเรามาเรื่อยๆนะครับ ดูครับ ผม
โอ้โห ดูที่มานะครับ เก็บโอเอี่ยมลาด
เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่ งใด เพื่อนเอ๋ย เธอจะไปที่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอยังมีความฝันหรือเปล่า เพื่อนเอ๋ย สวรรค์ของเธอล่องลอยไปอยู่ไหน เส้นทางแห่งฝันยาวไกลเส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่ไหน ปลายทางอาจจะเพียงความ ว่างเปล่าไม่มีใครรู้ ว่ามันจะอยู่ที่ใด เพื่อนเอ๋ย การเดินทางยังอีกไกล
เออ รู้สึกยังไงครับเนี่ยพี่ไนท์พี่หว่าวครับ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาบำเพ็ญประโยชน์ครับ จากที่แบบเห็นขยะโอ้โหเยอะมากครับตอนแรกที่มา ถึงตอนนี้เก็บก็รู้สึกดีครับ
แล้วพี่หว่าวอะครับ
ขนาดเจ็บแล้วนะครับ ก็ยังดูไม่สะอาดตาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก็ว่าจะเก็บอีกตั้งหน่อยนะครับ
เก็บอีกยาวเลยครับดูท่าครับ
อีกสักครึ่งวันนะครับตีสองนะครับกลับ
แล้ว โอเคแล้วพี่ครับรู้สึกไงครับเนี่ย
โอ้ฟินเลยครับ
โอ้โหเป็นฟินนะครับ
ฟิน ฟินคืออะไรครับ
ฟินนะครับแล้ว
ฟินไอ้เหี้ยฟิน
เพื่อนพงษ์นะครับรู้สึกไงเหมือนกันครับ
รู้สึกมีความสุขครับ
มีความสุขนะครับสาวสวยนะครับเขาว่าสาวสวยกันนะครับ แล้ว พี่ปาล์มครับรู้สึกไงครับเนี่ย
มันครับ
รู้สึกมันนะครับเขาว่า
เหนื่อยด้วยร้อน
แล้ว พี่ฟี่ครับเนี่ย
เก็บขยะแบบหล่อมากครับ
โอเค แล้วพี่ครับ
รู้สึกเฉยๆครับเพราะว่าพี่เก็บทุกวันอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โหคำนี้ใจคนถ่ายไปเลยครับ ก็
นี่ก็มาเก็บแล้ว
หมดแล้วมั้งเนี่ยอ๋อยังเหลือพี่ซับนะครับ เฮ้ยไม่เขากล้องต้องเขากล้องเฮ้ย
ไม่เป็น
เรารู้สึกไงครับเนี่ย
รู้สึกดี
รู้สึกเท่านี้เองนะครับ
ไปครับ
เดี๋ยว
เราเองก็เก็บ
ตอนนี้พี่เขากำลังซ่อมป้าย ซ่อมป้ายให้เขาครับ
ใส่ลวดอะ นอนลงวะ นอนลงก่อนนะ นอนได้ครับนอนไม่ได้หรอก เฮียไอ้สูงสูงมานี่ดิวะ วันนี้พวกเราก็เสร็จภารกิจกันแล้วนะครับเราก็จะพาเดินชมอ่างแล้วครับ ตามพวกผมมาครับดูวิว นู่นนะครับ พื้นที่ในการเก็บน้ำครับทั้งหมดนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการมาเป็นประโยชน์มาทั้งวันแล้วครับนี่ก็ได้เวลามืดแล้วครับ ก็ขอบคุณสถานที่ครับอ่างแม่ต๋ำแล้วก็
คนนี้ให้สัมภาษณ์
คนที่ให้สัมภาษณ์ต่างๆครับแล้วก็เป็นไงความรู้สึกวันนี้ครับเรามา
เหนื่อยเหนื่อย
ครับ
ก็
เป็นวันมาฆะนะครับแล้วก็ได้มาเป็นประโยชน์ด้วยครับวันนี้
ก็ขอบคุณครับ
นะครับติดตามพวกเรา ภายภาคหน้าครับเพื่อจะได้มาเป็นประโยชน์ต่อนะครับว่าจะมีวันดีๆอะไรวันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวได้รู้กันครับขอบคุณครับ
เพื่อนเอ่ย สวรรค์ของเธอล่องลอยไปอยู่ ไหน เส้นทางแห่งฝัน ยาวไกล เส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน